วันนี้เป็นวันสำคัญของพวกเราชาวพุทธนะ วันที่ระลึกถึงพระพุทธเจ้า ที่จริงเราก็ต้องระลึกถึงพระพุทธเจ้าทุกวันนะ ไม่เฉพาะวันวิสาขะ หลวงพ่อระลึกถึงพระพุทธเจ้าวันหนึ่งวันหนึ่งนะนับไม่ถูกเลยกี่ครั้ง ตอนหัดภาวนากับหลวงปู่ดูลทีแรก วันวันหนึ่งนะคิดถึงแต่หลวงปู่ดูล เราอยู่ไกลท่าน ไม่ได้อยู่ ในวัดเดียวกับท่านอยู่บ้าน แต่ใจ ที่เราคิดถึงการปฏิบัติมันคิดถึงครูบาอาจารย์ มีความรู้สึกเหมือนเราอยู่กับท่านทั้งวันนะ เวลาเราจะคิดอะไรไม่ดีนะ เราก็จะรู้สึกอย่างนี้หลวงปู่ไม่ชอบ เวลาเราจะพูดไม่ดีหรือเราทำไม่ดีเรารู้อย่างนี้หลวงปู่จะตำหนิเอาใจมันรู้สึกอย่างนี้อยู่ตลอดนะ แค่จะขี้เกียจปฏิบัตินะก็รู้สึกเหมือนหลวงปู่มองอยู่ ก็เลยขี้เกียจไม่ได้ ภาวนามาเรื่อยๆ ตอนหลังใจมันคิดถึงพระพุทธเจ้า ใจมันคิดถึง หายใจเข้าคิดถึงหายใจออกคิดถึง หายใจเข้าก็พุทโธนะพุทโธพุทโธไปเรื่อย ไม่ได้พุทโธเป็นนกแก้วนกขุนทอง พุทโธแล้วระลึกถึงพระพุทธเจ้า หลวงพ่อเลยผูกพันนะกับครูบาอาจารย์ผูกพันกับพระพุทธเจ้า ตอนบวชใหม่ๆ เวลาจะฉันข้าว ก็พิจารณาอาหารไม่ใช่แค่ปัจเจเวกขณะ ตามสูตรท่องๆเอา พิจารณาอาหารเรากินเพื่อ ดำรงชีวิตอยู่จะได้มีแรงปฏิบัติธรรม แล้วก็สอนตัวเองนะกระหนาบตัวเองด้วย อาหารเนี้ยคนเขาให้มา ไม่ใช่เพราะเขานับถือเรานะแต่เพราะเขานับถือพระพุทธเจ้า เสนาสนะที่เราได้อยู่ได้อาศัยนะ คนเขาสร้างขึ้นมา เราเข้าเคารพพระพุทธเจ้า เรามีทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาเนี่ย เพราะพระพุทธเจ้า งั้นเรา ก็ต้องซื่อตรงนะกับพระพุทธเจ้า อะไรที่ท่านห้ามเราจะไม่ทำ อะไรที่ท่านให้ทำเราจะต้องทำ เนี่ยสอนตัวเองตั้งแต่วันแรกที่บวชนะสอนอย่างนี้เลย ทุกวันทุกวัน คิดถึง คุณของพระพุทธเจ้า เราก็ไม่กล้าทำชั่วมันก็ทำความดีไปด้วย ต่อสู้กับกิเลสตัวเอง ฝึกตัวเองไปเรื่อยๆ คอยมีสติ รู้ทัน เวลามันจะคิดไม่ดีรู้ทัน ความคิดไม่ดีมันดับไป เวลาเราคิดดีก็รู้ทันนะว่านี่คิดดี ตรงที่ เราคอยรู้ทัน ความคิดของตัวเอง มันคือตัวสัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ เวลาความคิดไปในกามวิตกเกิดขึ้นอันนี้ดำริไม่ชอบสติรู้ทัน กามวิตกก็ดับ เวลาพยาบาทวิตกเกิดขึ้นสติรู้ทัน พยาบาทวิตกก็ดับ เวลาวิหิงสาวิตกเกิดขึ้นคิดเบียดเบียนด้วยโมหะนะ